สวัสดีครับ บ่าวก่องก๋อยมาทำบุญออกพรรษาเด้อครับเด้อ ตักบาตรเทโวครับผม
เบิกบานกันทุกคนทั่วหน้า ด้วยแรงศรัทธามาทำบุญสุนทาน ที่กันเก่า
ครับ
ของเดิมที่สร้างของ
งานใหม่ไฟแรง
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
กระดูกมันก็ใส่ลูก
กำนันเด้อครับเด้อ กำนันเด้อ อยู่รถนั่นเด้อ
อ้อมศาลาเลยครับผม
แล้วงานเคลียร์กันแน่เด้อ เคลียร์ท่า เคลียร์แน่เด้อ
กำนันตำบลบ้านเขาขามครับ
ครับ กำนันครับ ไงเราบ่ฮู้นี่
เออ ไม่ได้เพิ่น
สั้นของแม่ โอ้ย บ่เห็นผม ก็สิมาหาอยู่ รุ่นน้อง รุ่นน้อง
เยี่ยมข้าวสาร โอ้ย พอออกกับบ่แน่เบิ่งอาจารย์เอ้ย คุยกันเฉยอยู่บัดนี้
อาจารย์หนัก อาจารย์หนัก อาจารย์หนัก
ใกล้ปราสาทของพระอินทรา มวลหมู่เทวบุตรเทวดา หลั่งไหลลงมาเป็นหลายแสนโกฏิ แล้วทรงโปรดแสดงธรรมเทศนา ตั้งแต่พระมารดา
เอามาเฒ่ามา เลี้ยงเลี้ยง
พระองค์คิดรอคอยพระมารดา พระพุทธองค์ขึ้นไปจำพรรษา อยู่ที่เมืองอินทราชั้นดาวดึงส์ พอมาถึงตอนนี้
ตักบาตรร่วมขันนำกันตัวนี่
ตรัสมาย้อนตอนสารพัน พระอาจา ผู้แต่ก่อนไม่
โอ้ สาวๆก็มา
เป็นตอนสารพันเรื่องเกิดพระมารดา ก่อนเวลาได้มาคบไตรมาส 3 เดือนไม่ขาดคบกันพอดี พระสงฆ์อยู่ด้วยความสุขี 90 วันพอดีเป็นวันปวารณา ออกพรรษาแล้วนะคะพระคุณเจ้า จวนถึง
อ้อมศาลาด้วยครับผม
เวลามาทำบุญร่วมกัน
บุญออกพรรษา
พระพุทธองค์ลงมาจากสวรรค์
บ้านผมนะครับบ้าน เก่าขาม
เพราะเป็นวันสำคัญ
อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
จึงตักบาตรเท โว โอ้ พระพุทธองค์ผู้ประเสริฐ แสนล้ำเลิศอยู่ใน
ตามห้อยอีสานคือเก่าพี่น้อง
โลกา พระพุทธองค์จึงไปจำพรรษา เพื่อแทนคุณพระมารดาด้วยการแสดงธรรม ชักนำพระมารดาให้รู้แจ้ง ด้วยการแสดงอภิธรรมคัมภีร์
ยอดนี่ยอด ยอดนี่จอย เดี๋ยวเดี๋ยวลงทางรัฐเด้อหนึ่งสอง มีน้องเขาเหรอไม่ บ่
บุญออกพรรษาด้วยครับพี่น้อง
แบบจนคะแนน ไม่แดง ที่เขาตั้ง เพื่อนเอาไปนะ ทางไหนเนี่ย ครับกำลังสิไปฮอดครับ มีเน็ตเจ้าบ่ได้เลย ยังกับยังไง ไปอยู่มุมพอดีนี่ อันนี้มันก็ท่านี้ครับ ใกล้ๆ นี่ บ่มื่น เอาโลด อย่าทำเลย ได้ยังกันนี่ พี่ ใกล้ๆ มันนี่ใช่
บุญออกพรรษาครับผม ตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับผม บ้านบ่าวก่องก๋อยเองครับผม บ่าวก่องก๋อยมื้อนี้ก็หยุดภารกิจมาทำบุญตักบาตรเทโว บุญออกพรรษาครับผม ข้าวสารอาหารแห้งครับผม เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ เอฟซี สุผู้ทุกคนครับผม บ่าวก่องก๋อยจะได้เอากระสอบไปใส่ข้าวสารนำพระเณรครับผม มาทำบุญครับผม ขอบคุณนะครับเด้อ ขอขอบคุณครับ